ในเมื่อ Ranger เขามีเครื่องยนต์ วี หก กันไปแล้ว ถ้า Everest ไม่มีมันก็กระไรอยู่ แต่คราวนี้จะมาในคราบของรุ่น Platinum มาดูกันว่าเรือธงตัวนี้จะปรับจากรุ่นไทเทเนียมตรงไหนบ้าง ประเดิมจุดแรกด้วยกระจังหน้าดีไซน์เฉพาะรุ่นที่จะมีการทำจุดระยิบระยับให้ดูเตะตามากขึ้น และนั่นนะครับ คือเอกลักษณ์ของความหรูที่รุ่น Platinum เขาจะให้กันทั่วหน้า ไม่ว่าจะเป็น Ranger หรือ Everest ก็ตาม เพื่อเป็นการประกาศว่ารุ่นนี้เป็นตัวท็อปอย่างสมศักดิ์ศรี จึงต้องมีการแปะคำว่า Platinum ตรงบริเวณฝากระโปรงหน้า และด้านข้างเพื่อยืนยันว่าตัวนี้คือเรือธง โดยแน่นอนว่าถ้าเกิดใครอยากติดนั้นก็สามารถไปติดกันได้เลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า part นั้นจะยังมีขายหรือเปล่า สำหรับล้ออัลลอยนั้นจะมีขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งแน่นอนว่าตัวก้านนั้นก็จะมีความเพรียวสวยในแบบของเขาเลยเนี่ยนะครับ การตกแต่งที่ดูหรูหราและสวยงามนั้นก็ต้องมาในสไตล์นี้แหละ แน่นอนว่าถ้ารุ่นนี้มาแนวทีมหรูปุ๊บ การตกแต่งนั้นก็จะทำให้ดูดีขึ้นด้วย การใช้หนังหรือวัสดุนุ่มสีน้ำตาลนั้นมาประดับพร้อมคำว่า Platinum ยังไม่พอครับ ลายไม้ที่เสริมนั้นจะเป็นแบบเสมือนจริงอีกด้วย เรียกได้เลยว่าถ้าทำให้หรูนั้น Ford ก็ทำได้ไม่แพ้กันเลยนะครับ สำหรับเครื่องเสียงนั้น ถ้า Ford จับมือกับ Bang and Olufsen แล้ว ก็ต้องมีการติดตั้งลำโพงถึง สิบสอง ตำแหน่ง เพื่อเป็นการประกาศว่ารุ่นท็อปทั้งทีต้องมีลำโพงมียี่ห้อหน่อย ซึ่งถ้า Toyota มี เจ บี แอล แล้ว รุ่นนี้ก็ต้องไม่พลาดครับ สำหรับเบาะนั่ง แน่นอนว่าก็ต้องมีการหุ้มหนัง แต่คราวนี้ก็จะมีการทำลวดลายต่างๆทำให้ดูหรูหราขึ้น และที่สำคัญเขาก็มีออปชั่นแปลกๆอีกหลายรายการด้วยกัน เบาะฝั่งคนขับนั้นสามารถถอยหลังได้เมื่อดับเครื่อง รวมถึงล็อกความจำได้ถึง สาม ตำแหน่ง และที่สำคัญปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบ ทิศทาง ส่วนการเป่าลมร้อนลมเย็นนั้น เบาะคู่หน้านั้นก็สามารถทำได้หมด แต่เบาะแถวสองนั้นจะเป่าได้แค่ลมเย็นเท่านั้น อันที่จริงแล้วเขามีให้ก็โอเคแล้วนะ เรียกได้เลยว่าฟังก์ชันเบาะนั่งนั้นหรูหราตามการตกแต่งกันเลยทีเดียว จริง หลักการทำงานเลยก็คือว่าปกติแล้วเวลาไฟเปิดปุ๊บรถนั้นก็จะติดทั้งซ้ายและขวาเลย แต่ปัญหาก็คือว่ามันจะมีบางส่วนที่รู้สึกว่าไม่จำเป็นและมันดูเปลืองไฟ ดังนั้นเพื่อเป็นการเซฟไฟก็เลยเลือกเปิดปิดบางส่วนได้อีกด้วยนั่นนะครับ วิธีการประหยัดแบตโดยทางอ้อม สำหรับขุมพลังนั้นแน่นอนว่าถ้าเป็นเรือธงจริง ก็ต้องมาพร้อมกับดีเซลเทอร์โบคู่ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก แรงสุด สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่ทั้งนี้ Ford Everest นั้นก็จะมีเกียร์อัตโนมัติไฟฟ้าในรุ่นท็อปตั้งแต่แรกแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่อย่างใด แต่โหมดขับเคลื่อนสี่ล้อนี่สิ ก็จะมีระบบ โฟร์ เอ มาให้ ซึ่งจะทำงานโดยอัตโนมัติ ให้นึกภาพ Honda ซี อาร์ วี ที่คอยตรวจจับสภาพถนนว่าอันไหนใช้ โฟร์ wheel ได้ก็ใช้ไปเลย อันไหนใช้ไม่ได้ก็กลับมาเป็นขับเคลื่อนสองล้อ แต่ถ้าเกิดใจร้อนเมื่อไหร่ ก็สามารถบิดสวิตช์ไปแมนนวลได้เลย เรียกได้เลยว่าอะไรก็ได้ที่ลุยขับสี่นั้น Ford ทำได้หมด สำหรับราคาจำหน่ายนั้นแน่นอนว่าต้องทะลุ สอง ล้านแน่นอน แต่ทีนี้ต้องเข้าใจกันก่อนว่า Platinum มันเป็นตัวเรือธง อะไรก็ตามที่คิดว่าหรูสุดๆนั้น เขาใส่มาให้ไม่มีกั๊กเลย แต่ทั้งนี้คุณต้องพิจารณาว่าคุณชอบขุมพลัง วี หก หรือเปล่า หรือว่าคุณชอบออปชันที่เพิ่มเข้ามา อันนี้นะครับต้องไปชั่งน้ำหนักกันดูว่าคุ้มหรือไม่ แต่ถ้าเกิดอยากได้นั้นรีบตัดสินใจหน่อยนะครับ เพราะเขามีแค่ สามร้อยห้าสิบ คันทั่วไทยเท่านั้น ใครสนใจไปดูที่งานมอเตอร์โชว์กันได้เลย วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง เจ็ด เมษายน ส่วนคันจริงนั้นจะมาที่โชว์รูมฟอร์ดเมื่อไหร่ เดี๋ยวถ้าเกิดรถมา เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึงครับ